สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ก็จะมารดน้ำต้นผักบุ้งกันนะครับเอฟ
ความขยันนะ ตอนนี้ยังเป็นในเรื่องของครอบครัวอยู่
ซี
โทนค่อยลุกไปก่อน
นะครับมาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
แต่ว่า การตัดสินนะจริงๆจังๆนะ
นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
คะแนนเป็น
เดี๋ยวไปเอาสายยางมารดน้ำต้นไม้ก่อนนะครับเอฟซี
พร้อมที่สุดสวยที่สุดก่อนเขาถึงจะให้คะแนนอีกครั้งหนึ่งเนาะนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามพี่เสือจะเนี่ยพี่เสือจะไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังทั้งหมดอีกทีหนึ่งเนาะนะว่า ต้องทำวิธีไหนดีนะครับถึงจะให้กะเพราของเรา งอกงามนะโตขึ้นนะจนได้ผลผลิต ป้าซอเองก็บอกว่าจะซื้อไม่อั้นเลยนะป้าซอจะรับซื้อกะเพราของพี่เสือไม่อั้นนะเพราะว่าป้าซอก็ กะเพราเป็นแสนเลย
แกบอกว่าจะรับซื้อไม่อั้นแต่รู้สึกว่าเราจะขายเป็นแผ่นนะครับเนาะ
พี่แดงยังไม่จบเลยจะขายกะเพราเป็นแผ่นอีกแล้ว
อ่าขายเป็นแผ่นเพราะแบบนี้อ่ะมันคงจะเด็ดใบไปไม่ได้เนาะมันต้องขายเป็นแผ่นนะครับเนาะ
โอ้ยอาต้นฮัก ทำไมมาช้าเขาจะกลับกันหมดแล้วเร็วๆ
อ่า
โอ้
อืม
ให้เขาให้เขากลับไปก่อนเลยครับ
อืม
อันนี้ขายเป็นโลหรือขายเป็นต้นครับ
ผมขายเป็นต้นครับ
อ๋อผักบุ้งของต้นฮักก็ขายเป็นต้นเหมือนกันนะฮะ
อ๋อนี่เนาะ อ๋อนี่นะครับ
สิบต้นบาท
อ๋อเหรอ
สิบต้นยี่สิบครับ
เหรอ
<laughs>
แม่ดาแม่ดาเอากบต้นมะละกอให้หมดเลยเด้อฟางน่ะเนี่ยฟางที่มัน
โอ้ผมนึกว่าสายพันธุ์แคะเนาะ อ่า
โอ้โหนี่นะฮะ
ชื้นๆน่ะไปกบมะละกอให้หมดเด้อ
เรียกว่ามันขาดสารอาหารอย่างมาก
ไม่งั้นมันไม่เชื่อ
บุ้งของ
เหมือน
มันไม่ชื้น
ต้นฮักนะฮะ
นี่นะผักบุ้งเอธิโอเปียนะครับเนาะ
ของผมอยู่เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ
แถว อะไรไอแถวอาหรับอ่ะ
อาหลับ
อาหรับ
ใช่ผักบุ้งอาหรับนะครับเนี่ย
โอ้อาไม่ยอมตื่นเนาะ
ผักบุ้งอาหรับ
อ่า
มีแต่ทะเลทราย
โอ้
โอ้ย
ใช่ไหม เออ เขาบอกว่าผักบุ้งใครๆก็ต้องการผักบุ้งเนาะเพราะมันปลูกง่ายเนาะ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ทั้งสองช่องนะครับเสือพาไปเสือพามานะบรรยากาศที่
อืม
นะปาร์ตี้สวนผักของหมู่บ้านยูทูบเบอร์เรานะฮะ หมายเลขสิบเจ็ดของพี่เสือ
ต้นผักของพี่เสือไม่น่ารักแต่เอาต้องเอา
อืม
เขา
ต้นมันด้วยเด็กเพราะว่า
เขาไปก่อนแล้ว
ก็คลิป
เร่งเอาปุ๋ยมัน
คิดว่ามันขึ้นเยอะ
นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
นั่นแหละมันน่ารักนะ
เออมันน่ารัก
เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ปุ๋ยอ่ะแม่บอกให้ใส่ปุ๋ยแบบนี้
เหมือนญาติเทียม
ปุ๋ยพอใส่แล้วมันต้องพรวนดินถ้าใส่อย่างนี้ต้นตาย
โอ้ยพี่แดงก็เบ้าไปนะฮะ
น่ารักดีนะ
จะให้พี่เสือนะ เอาเอาเอาอะไรนะเอาเสียมาเลาะขายเป็นแผ่นนะเหมือนญาติเทียมพี่แดงบอกนะฮะ
มัน ดึงมาบ่ได้ มา เซาะขายเลยใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ขึ้น โอ้ย นี่ มันเยอะไปหรือเปล่า
มันเยอะ
สาเลยเนาะ จ้า
คือตอนแรกคิดว่ามันขึ้นสักร้อยต้นก็ดีแล้วไงปรากฏว่ามันขึ้นทุกเม็ดเป็นแสนต้นเลยทีนี้
นี่นะคะไม่อ๋อ ใจเย็นครับ มันเยอะไป คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ทางนี้ทำอะไรครับ อ๋อพี่หนูนาทำร่องน้ำ
ไม่ได้เป็นคนรถเห็นไหม
อ๋อแล้วก็ตักราดแบบนี้
ลุยเลยค่ะลุยเลยเต็มที่ค่ะ
อ้าวนะสวัสดีสองร้อยท่านนะครับผมให้แม่ดาฝากช่องหน่อยนะขยคนขยันนะครับ อ้าวหันมาฝากช่องสิ
ค่ะมาฝากช่องหน่อยค่ะแม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
นี่ แม่ดาแฟมิลี่
ค่ะ
อ่าแล้วก็คนขยันอีกคนหนึ่งนะ
กกอกสเตชันค่ะ
ซี ซี Channel ของพี่ต่อเนาะ
ค่ะ
กกอกสเตชัน แล้วก็หนูนาพาไปดูนะฮะคนขยันของเราที่ดูแลส่วนกลาง แล้วก็ท่านที่สามแล้วครับผมคุณอะไรครับนั่นน่ะ
เฟื่องบุญชู Channel ค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่านะฮะท่านที่สามที่ดูแลผักส่วนกลางนะแปลงผักส่วนกลางก็เฟื่องบุญชู Channel นะครับผมตรงนี้เราจะปลูกมะเขือมะละกอพริกนะครับ เป็นผักส่วนกลางนะเป็นแปลงส่วนกลางนะครับผมตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แปลงที่สวยที่สุดของการแข่งขันนะฮะสิบเจ็ดแปลงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นของต้นหอมนะฮะหมายเลขสิบแมงทับพลูนะครับผม
ใครได้เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
นะฮะอันนี้ต้องยอมรับว่าณนาทีนี้ณนาทีนี้นะ หมายถึงว่ายังไม่มีการตัดสินนะ
ค่ะ แต่ว่า
ดูจากภาพรวมนะฮะ
ของแมงทับพลูมาแรงเหรอ
มาแรงเป็นตัวเต็ง ต้นหอมกับแมงทับพลูกับพี่แดงนะฮะ
รถแล้วไม่ได้
อืมแล้วก็มันมันไหลหนีนะพี่เฟื่อง มันไหลลงนั้นหมดลง
แล้วก็มีของกระเทียมนายกะทิเนาะที่สวยนะครับ ผักบุ้งของพี่แอนนะ ผักบุ้งของแอน
ไม่ไปโต้แย้งไม่ไปอะไรเราเฉยๆข่าวมัน
ก็สวยนะในระดับต้นๆนะที่มองเห็นโดยภาพรวมตอนนี้นะฮะ
ก็จะเล่น
น้ำมันไหลหนีนะ หนูนาเนาะ
บรรยากาศ
น้ำมันไหลลงร่อง
ไปก็จะเห็นภูเหล็กไฟด้วยนะครับผมจาก
จบแล้วครับ
ไปรอบๆมันก็ซึมมาลากเหมือนเดิม ไปรอบๆก็ซึมมาลากเหมือนเดิม
เขาหยอดในหลุมเขาหยอดในหลุมนะครับ
เนี่ยคนเดี๋ยวดูคนเก่าเลยถาม
ลิ้นไม่มีกระดูก
คนเก่า
สาดลงมาหนีไปได้ไหมเด้อ สาดน้ำ
พี่แหวงต้องเริ่มต้นเลยพี่แหวงเลย
ถ้าพูดให้ผมนะ ถ้าพูดให้ผมนะผมบอก
มันได้บ่มดิบเลยมันแรกมันมาขุดต่อ
ฟาร์มเลยไหม
จ้ะ
จัดเลยแล้วก็มาดูที่กกอก
มันแรกมันจะมาขุดต่ออยู่
ใช่
แต่ไม่อีกร่องนึง
ว่า เราไปปูกระเบื้องเพื่ออะไรครับ ช่วยงานเพื่ออยากอยากเป็นยูทูบเบอร์ข้างกายเลยอยาก เอ่อ ยอด
วิธี
ปูได้แค่สองวันก็ยังขนาดนี้แล้ว
เขาเขาพูดให้อีกเหรอ
ว่าเราไปปูกระเบื้องอยากเป็นยูทูบเบอร์ข้างกาย ช่วยงานลุง ยอด โอ้ยหนอ
เราว่างเราก็ไป
ใช่ มันช่วยกันมันก็เสร็จไว
ยังไม่ถึงเนาะน้ำยัง
ผมแกปูกระเบื้องเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้มันนี่ก่อน มันนุ่มให้มันนุ่มก่อน โอ้ยงามนะคะ
ก็บอกอยู่ว่าใครใครเป็นก็ไปช่วย
ตัวกรอบนี่ก็ปลูกได้นะไม่ได้เนาะ
มันอะไรกับเข้าไปให้กำลังใจ
ขึ้นเนาะ
เอ้าเสือมาพูด
ไหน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 ก็ไหนมามามา
ชื่อเช่นกัน
จะให้เขาย้ายฝั่งเหรอ ให้เขาย้ายฝั่งแล้ว
ไม่ต้องก็ได้ครับอยู่ตรงนั้นดีแล้วไม่ต้องขยับไปขยับมา
อุ้ยนี่ผักผักอะไรนี่ ผักกวางตุ้ง โอ้มันเยอะมากหรือเปล่า
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ